ท่านประธานที่เคารพผมขจิตร ชัยนิคม <coughs> สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดอุดรธานีพรรคเพื่อไทย ผมขอเสนอปรับลดกระทรวงศึกษาธิการ ในงบประมาณ 22% นะ 22% นี่มันเป็นเงินที่จะปรับลดลง 23,585 ล้าน มีความแตกต่างกันมากกับกรรมาธิการท่านปรับลดทั้งกระทรวงศึกษาเนี่ย 1,950 ล้าน ท่านประธานครับ ถ้าถามว่า ทำไมผมจะปรับลดตรงไหนทำไมปรับลดลงไปตั้ง 23,585 ล้าน ถ้าจำไม่ผิดนะฮะผมไม่รับหลักการงบประมาณนี้ สาเหตุเพราะว่าไม่สอดคล้องกับสถานการณ์ไม่คำนึงถึงภาวะโรคร้ายซึ่งคุกคามชีวิตของประชาชน แล้วในวงการศึกษา ก็มีอะไรทำผิดพลาดมากมายไม่ดูแลนักเรียนนักเรียนจะเรียนออนไลน์ต้องไปตามยถากรรม ใครมีอะไรทำได้ก็ไป ผมอยาก เอาง่ายๆท่านประธานว่าจะตัดตรงไหน อาคารที่ก่อสร้างใหม่ทั้งหมด งบประมาณปีนี้ผมไม่เห็นด้วย ทำไมฮะ การสร้างอาคารเพื่อการศึกษาเนี่ยมันน่าจะเพียงพอแล้วด้วยซ้ำไป ไม่ควรจะมีอีกยิ่งในภาวะประเทศชาติประสบภาวะอย่างนี้นี่ไม่ควรจะสร้างอาคาร ต้องเอาไปรักษาชีวิต ของนักเรียนของผู้ปกครองของคนที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาก่อน ต้องเอาไปชดเชย การเรียน การสูญเสียโอกาสทั้งหมดในกระทรวงศึกษาธิการซึ่งเงิน 23,585 ล้านนี่อาจจะไม่พอด้วยซ้ำไป ถ้าเราจะดูดีๆจัดระบบเพื่อป้องกันโรคระบาดร้ายแรงที่กำลังจะเกิดขึ้นนี่ แต่นี่ ท่าน รับของสภาไปเรามีข้อสังเกตว่าให้ไปปรับให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันมากที่สุดแต่ว่าท่านไปปรับมา 1,950 ล้าน ท่านประธานครับ การสร้างอาคารสำนักงานศึกษาธิการเขตศึกษาธิการจังหวัด เป็นการสร้างที่ยังไม่เปลี่ยนแปลงพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ แปลกนะครับ ว่าพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ 2542 ยังประกาศใช้อยู่ แต่ว่าจัดงบประมาณเพื่อสนองประกาศ ของคณะคสช.กำลังจะเตรียมตั้งศึกษาธิการเขต แล้วท่านสร้างโรงเรียนคุณภาพท่านก็สร้างเป็นกระจุกมีบางท่านอภิปรายไปแล้ว โรงเรียนคุณภาพตำบลละหนึ่งตำบลอะไรต่างๆเนี่ย ท่านประธานครับผมยังคิดว่าการจัดงบประมาณนี่ไม่สนองตอบหรือไม่สอดคล้องกับรัฐธรรมนูญมาตรา 54 ด้วยซ้ำไป เพราะมาตรา 54 บังคับบอกให้รัฐจัดการศึกษา 12 ปีฟรี อย่างมีคุณภาพด้วยนะ แปลว่าอย่างมีคุณภาพทั่วประเทศ ไม่ใช่ท่านมาจัดการศึกษาอย่างมีคุณภาพตำบลละโรงเรียน เสร็จแล้ว พอทุ่มเงินลงไปกระจุกอยู่ตำบลละโรงเรียนแล้ว ท่านก็ไปเที่ยวยุบโรงเรียนขนาดเล็ก ซึ่งผมไม่เห็นด้วยผมพูดตลอด ทำลายศักยภาพของหมู่บ้านทำลายประวัติศาสตร์ของหมู่บ้านในการเรื่องการศึกษาทำลายการมีส่วนร่วมของประชาชนในการจัดการศึกษา ซึ่งจะก่อผลเสียในอนาคตอันใกล้นี้ เวลานี้อาคารร้างเพราะว่าท่านไปยุบโรงเรียนขนาดเล็กเดี๋ยวนี้ก็ยังเดินยุบโรงเรียนขนาดเล็ก รัฐมนตรีศึกษาอดีตคนก่อนนั้นตอบผมที่นี่แหละ บอกว่าถ้าท่านไม่ต้องการคุณภาพก็ไม่ต้องไปเอาโรงเรียนคุณภาพ ซึ่งเป็นคำตอบที่แย่มากผมไม่ทราบว่ารัฐมนตรีกระทรวงศึกษาท่านเดิมเนี่ย ยังจะตอบเหมือนเดิมหรือเปล่า ทุกคนต้องการโรงเรียนคุณภาพทั้งสิ้น แต่ว่าไม่ใช่คุณภาพแห่งหนึ่งแล้วไปทำลายจิตวิญญาณทำลายวัฒนธรรมทำลายการศึกษาทั้งหมดที่เขาก่อสร้างมาในอดีตเพราะฉะนั้นท่านประธานนะ ผมปรับลดเนี่ย ไม่กระทบกระเทือนกับเรื่องเงินเดือนเงินบุคลากร แต่รวมแล้วเนี่ยคือการก่อสร้างใหม่ทั้งหมดผมไม่เห็นด้วย แล้วก็ไม่เห็นด้วยกับการสร้างโรงเรียนคุณภาพตำบลละหนึ่งโรงเรียน ตำบล นี้มีโรงเรียนเท่าไหร่ก็ต้องสร้างโรงเรียนคุณภาพเท่านั้น รัฐธรรมนูญเขียนไว้ตั้งแต่ปี 40 50 60 จนทุกวันนี้ เขาให้การศึกษาโดยเท่าเทียมและมีคุณภาพทั่วประเทศ เขาให้จัดการให้เยาวชนทุกคนได้รับการศึกษาได้รับโอกาสเท่ากัน อันนี้คือเจตนา ของกฎหมายรัฐธรรมนูญ เวลานี้ ผมไม่ทราบว่าท่านกรรมาธิการทราบไหมว่ารัฐบาลนี้เสนอพระราชบัญญัติการศึกษาเข้ามาบอกว่าปฏิรูป ในความหมายของปฏิรูปคือทำให้มันดีขึ้น แต่ท่านประธานครับไปดูรายละเอียดในพระราชบัญญัติการศึกษาถอยหลัง ไป80 ปี ไม่ว่าระบบการบริหารไม่ว่าระบบการศึกษาไม่ว่าการจัดการศึกษาเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ยังไง ท่านกรรมาธิการได้ไปดูจุดนี้หรือเปล่าว่าแนวโน้มกระทรวงศึกษามันเดินไปที่ไหน เดินไปให้ผู้ว่าราชการจังหวัดมารับผิดชอบเรื่องการศึกษาอีก เดินไปทำลายระบบการมีส่วนร่วมของชุมชน แล้วมันเดินไปยังไง แล้วท่านไม่ดูรายละเอียดในการจะจัดท่านก็ดูตามที่ รัฐบาล ซึ่งผมถือว่า นโยบายเรื่องการศึกษาหรือแนวโน้มทางการศึกษาเป็นอันตรายกับชาติบ้านเมืองมาก มากในรอบ10 80 ปีหรือมากในรอบ100 ปี ไม่รู้สึกรู้สา <coughs> ถึงการพัฒนาพังทลาย ทำลายจิตวิญญาณของครูเรื่องต่างๆ ซึ่ง ผมประกอบมาแล้วนี่ผมเห็นว่างบประมาณ 23,585 ล้าน ที่ผมตัดเนี่ย ผมต้องการให้กระทรวงศึกษาไปทำเป็นแบบอย่างในการคัดกรองในการจัดการศึกษา ในเรื่องโรคระบาดโรคร้าย <coughs> โควิด -19 ซึ่งคุกคามพี่น้องประชาชนอยู่ทุกวันนี้ ตายอยู่เพิ่มขึ้นตายอยู่เพิ่มขึ้น <coughs> ตายบนถนน นี่ยังไม่ไปตายที่โรงเรียนเพราะไม่เปิดโรงเรียน นี่คือสิ่งที่ผมเห็นว่า กระทรวงศึกษาธิการซึ่งเป็นสติปัญญา ก็ควรจะได้รับการดูแล เรื่องโรคระบาดร้ายให้เป็นแบบอย่างแก่กระทรวงอื่น แต่ว่าท่านกรรมาธิการก็ ไม่ได้ดูจุดนี้ท่านก็ไปตัด 1,950 ล้าน เป็นเรื่องตลกมากสำหรับผม เพราะฉะนั้นก็ฝากไว้ ว่าถ้าจะ จัดงบประมาณให้มีคุณภาพต้องปรับลด 2-3 หมื่นล้าน แล้วเอาไปรับสถานการณ์ของโรคร้ายให้ได้ นั่นคือสิ่งที่ผม มีความเห็นในการทำงบประมาณของกระทรวงศึกษาครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ